สำหรับชิ้นนี้นะครับก็คือจุกไฟปลายแฮนด์แบบมีไฟในตัวนะครับ ความพิเศษของจุกไฟปลายแฮนด์ที่มีไฟในตัวตัวนี้ก็คือสามารถปรับขนาดได้ตามรูของแฮนด์นะครับ โดยการ หมุน นะครับบิด ปรับขนาดของลูกยาง ถ้าแฮนด์นะครับเป็นแฮนด์รีดบางเป็นแบบพวก butted บีบให้ลูกยางแน่นขึ้น ลูกยางก็จะบวมขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นแฮนด์แบบแฮนด์ธรรมดาก็คลายออก มีโหมดการทำงานอยู่ 2 โหมดนะครับ เป็นโหมดไฟกระพริบ
ภาคใต้นะคะเราจะไปดูกันที่ภาคเหนือบ้างก็มี
แล้วก็เป็นโหมดไฟติดค้างนะครับ
นะคะอย่างที่แพร่แล้วก็พิษณุโลกค่ะในช่วงนี้เราจะ
พลังงานที่ใช้นะครับ ใช้ถ่าน AG10 2 ก้อน
บางระจันตอนนี้ก็
ติดตั้งง่ายนะครับ ได้กับแฮนด์ ทุกขนาด ไม่ว่าจะเป็นแฮนด์ของเสือหมอบ แฮนด์เสือภูเขา หรือว่าแฮนด์ของพวกรถ fixed gear นะครับ
แล้วนะคะ
เพียงแค่ยัด
เกี่ยวของราคาตันละ 4,600 บาทค่ะ
เปิดโหมดการทำงานด้วยการแตะสัมผัสเท่านั้นนะครับ
ที่อยู่ที่บ้านแกะในตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระจันจังหวัดพิษณุโลกที่ในขณะนี้ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในภาคเหนือ
มีสีให้เลือก 5 สี สีดำ สีแดง สีทอง สีเงิน และสีน้ำเงิน
ในอำเภอบาง
สีทุกสีเป็นสีอโนไดซ์บนผิวอลูมิเนียมนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการหลุดลอกนะครับ สนใจสินค้าติดต่อได้ที่ร้านหยิมหยิมช็อปครับ
สงครามอำเภอบางระจัน